แม่นเพคะ มันก็ถูกต้องอยู่ แต่ว่าครั้งนี้
รับคลิปนี้สิเว้าเรื่องเล่าของอีหลาน้อยนะคะ พี่น้อง ได้ไปทำการแสดงนะคะร่วมกับ การไลฟ์สดกลุ่มปิดของทาง โตเกียวมิวสิกนะคะพี่น้องเป็นจังใดเดี๋ยวมาเว้าให้สู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 Official นะคะพี่น้อง อีหลาน้อยได้ไปทำการแสดงนะคะได้มีการขึ้นฉากพร้อมพี่น้อง ตอนช่วงได้มีการขึ้นทำการแสดงนะคะก็ครบถ้วนนะคะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของการ ขึ้นเอิ้นว่าหยังเป็นศิลปิน ในการทำการแสดงคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็ต่อมาก็เป็นการได้แสดงเป็น เรื่องเล่าของการขึ้นฉากเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นฉากกับประมาณว่า เพื่อนเป็นหมอลำ ประมาณเป็นหมอลำขอนแก่นบ่พี่น้องเอิ้นบ่ถึงเนาะเพิ่นสิพากันใส่ชุดยาวๆเด้แม่นบ่คะแต่อีหลาน้อยเป็นลำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกระโปรงสั้นนะคะพี่น้อง มีความแตกต่างแต่บอกว่าอีหลาน้อยแสดงได้ครบถ้วนเด้อพี่น้องเด้อสุดๆไปเลยนะคะเรื่องราวของอีหลาน้อยเฮาไปอยู่เวทีใดก็สามารถที่จะจัดหนักจัดเต็มได้นะคะพี่น้องแสดงความชื่นชมยินดีและแน่นอนที่สุดอีหลาน้อยไปพี่น้อง บอกเลยว่าเรื่องเล่าของการเข้ากลุ่มปิดนะคะของโตเกียวมิวสิกนะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเอิ้นว่าเข้ากลุ่มปิดเพิ่นก็ไปเข้าของโตเกียวนะคะพี่น้องอีหลาน้อยคือศิลปินรับเชิญนะคะ บอกเลยว่าทะลุเป้าอย่างสุดๆนะคะพี่น้อง มีผู้ท่านเข้าไปรับชมเป็นหมื่นนะคะพี่น้องไลฟ์สดแต่ละครั้งนะคะพี่น้องบอกเลยว่าถ้ามีท่านผู้ชมเข้าไปเป็นหมื่นนะคะพี่น้อง หลักหมื่นขึ้นนะคะขึ้นนี่บ่รู้เท่าใดนะคะหมื่นกว่า นะคะในราคา129คะแนนนะคะคุณเอาพี่น้อง ถ้าบอกว่าหมื่นขึ้นก็ต้องล้านขึ้นละแม่นบ่คะพี่น้องเอายินดีกับโตเกียวมิวสิกนะคะพี่น้องอีหลาน้อยเฮาได้ไปทำการแสดงร่วมกันนะคะถือว่าสุดๆไปเลยนะคะและแน่นอนที่สุดอีหลาน้อยขึ้นเวทีไสยังไงแบบใดนะคะอีหลาน้อยก็จะมีมาไล่นะคะพี่น้องอยู่ไสก็สิมีมาไล่นะคะพี่น้องแล้วก็รอติดตามรับชมอีกนะคะอีหลาน้อยสิมีมาไล่อีกก็คือวันที่31นะคะพี่น้องอีหลาน้อยสิไป เปิดฤดูกาลของวงสองนะคะพี่น้องเห็นว่าตาเตรียมมาไล่กันหลักแสนเลยทีเดียวนะคะพี่น้องนั่นคือพ่อพ่อแม่แม่ FC โอนเข้ามาบ่รู้มาจากช่องทางใดแน่นะคะเอาเป็นว่าอีหลาน้อยเมื่อได้รับมาไล่อีหลาน้อยสิเฮ็ดจังใด อีหลาน้อยเองบอกเลยว่าสมกับที่ เป็นบุคคลที่มีความสามารถนะคะพี่น้อง ขึ้นทำการแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของการขึ้นฉากนะคะพี่น้องไปน้ำมูได้เสยนะคะพี่น้องสุดๆนะคะมีภาพให้ติดตามรับชมนะคะและอีหลาน้อยเองเมื่อได้มาไล่อีหลาน้อยก็สิมาส่งงานเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยบอกว่าได้ส่งงานเมื่อคืนนะคะพี่น้องขอบคุณพี่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ และได้ เพราะว่าหยังเพิ่นเอิ้นว่าพี่บิ๊กเด้อพี่น้องแต่จริงๆเพิ่นเป็นเจ้าพ่อหัวหน้าวงหลายคนสิเอิ้นเพิ่นว่าพ่อจังไดอายุ20พี่น้องนะคะพี่น้องอีหลาน้อยเอิ้นพี่บิ๊กนะคะพี่น้องขอบคุณพี่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำเด้อจ้าที่ให้อีหลาได้ไปรับเชิญเพิ่นว่า พี่ๆในวงน่ารักทุกคน อีหลีจ้าขอบคุณขอขอบพระคุณ FC น้อง ยูรินะคะพี่น้อง FC โตเกียวนะคะพี่น้องแล้วก็ทุกคนที่ ให้การต้อนรับนะคะพี่น้องกับหลาเด้อจ้านี่หรือสิ่งที่หลาหน่อยได้โพสต์ไว้นะคะพี่น้องมาไล่นั่นมาจากไสแน่นะคะพี่น้องมาจากเซียเอ็มนะคะพี่น้องมีเซียเอ็มแม่ลำเพแม่ลำดวนนะคะ FC น้องยูรินะคะแล้วก็แม่วินะคะพ่อชาติพ่อนิวัฒน์นี่อีหลาหน่อย จัดหนักให้กับสุผู้สุคนนะคะพี่น้องมาไล่ตรงนี้นะคะพี่น้องบอกเลยว่าขอบคุณหลายๆนะคะในส่วนที่ได้ไปให้กำลังใจกับอีหลาหน่อยบนเวทีของโตเกียว มิวสิกหรือโตเกียวบันเทิงศิลป์นะคะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดประมาณว่าเป็นวงใหญ่ นะคะทำการแสดงครบถ้วนพร้อมกันนี้ก็สิมีเรื่องราวของการขึ้นฉากนะคะพี่น้องอีหลาน้อยก็ได้ไปขึ้นฉากนำนะคะถือว่าสุดยอดน่าฮักน่าแพงสมวัยนะคะพี่น้องก็แสดงไปตามสัดส่วนของเจ้าของนะคะสุดๆอีหลีอีหลาน้อยทำหน้าที่ได้ครบถ้วนนะคะเรื่องราวของมาลงมาไล่ก็มาเต็มนะคะพี่น้องคอยติดตามรับชมอีกเด้อพี่น้องเด้อวันที่31สิงหาคมอีหลาน้อยสิไปซอยพอนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของการขึ้นเวทีวงสอง จังใดก็ได้พอผ้าว่าจังใดก็ว่านำเพราะนั่นคือวงของพ่อบริหารวงสองอีหลาน้อยก็ยินดีนำเนาะพี่น้องตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่อีหลาน้อยจะคงปฏิบัติโตแบบนี้นะฮักต่อไปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับวงหนึ่งวงสองและก็ยังคงเป็นศูนย์หน้าของวงหนึ่งคือเก่านะคะวงสองก็ขอให้เฮงปังๆนะคะอีหลาน้อยบ่ได้ มี เรื่องเล่าใดๆนะคะเรื่องเล่าที่อีหลาน้อยแสดงออกทุกอย่าง คือมาจากใจนะคะ อยากให้พ่อสำเร็จสมหวังทุกเรื่องนะคะ พี่น้องต่อจากนี้ไปก็ยาวๆไปจนฮอดหนังคายอ้อเห็นบ่คะนี่คือสิ่งที่หลาน้อยบอกว่าสนับสนุนยืนอยู่เคียงข้างพ่อตลอดไปนะคะ พี่น้องเอาท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน ADJ นำเด้อพี่น้องเด้อและแน่นอนที่สุดนะคะ พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะ พี่น้องแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะคะ ว่าจังใดแบบใดนะคะอีหลาน้อยได้ขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกนะคะ มีแบบใดยังไงนะคะ พี่น้องร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมกันท้ายคลิปอีหลาน้อยก็พอกับฝากช่องกับเอฟเพนคือเก่านะคะ พี่น้องเชิญติดตามรับชมนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆกับ อีหลาน้อยกับพอที่ให้ความกรุณากับทางช่องนะคะ เพชรแสงตะวัน Jo2 Official เด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆสุภูสุคนนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ADJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ